สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะ ในวันนี้เราจะมาสรุปข่าว patch วันที่ ยี่สิบแปด ของเกม โค้ดกีอาร์การปฏิวัติของ Lelouch Loststories นะครับ ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับเนื้อเรื่องตอนใหม่มาแล้วนะครับ ก็คือบทที่ หก หรือตอนที่ หก ของเกมนะครับ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของตู้กาชา แต่คราวนี้ผมขอพูดถึงตู้กาชาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นตู้ที่หลายๆคนรอคอยกันมานานนะครับ ก็จะเป็นตัวนักบินคนใหม่สองคนเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมาพร้อมสองคนเลยนะ <laughs> ในคราวนี้ ไม่แน่ใจว่ามีตัวข้างตู้ไหม เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยตู้เนี้ยจะมีระยะเวลาวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคมจนถึงวันที่ เก้า เดือนสิงหาคมนะครับ ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์มั้ง เออ ประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละนะครับ ก็จะมีนักบินคนใหม่สองคนนะ นักบินคนแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว อ่า คาเรนสีดาวนะครับ แล้วก็จะมีกูเลนนิชิกิ ถ้าเกิดเราสุ่มได้ตัวคาเรนสีดาวตัวใหม่ในชุดกูเลนเนี่ย เราก็จะได้กูเลนมาด้วยนะครับ ก็เป็นหุ่นตัวใหม่เลยนะ ข้อมูลก็ยังไม่ทราบนะครับ ต้องรอดูวันพรุ่งนี้อีกทีนึง หลังเซิร์ฟเปิดนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นตัว อ่า เดี๋ยวขอพูดถึงคาเรนนิดนึง คาเรนเนี่ยเป็นนักบินประเภทของทำลายล้างนะครับ หรือประเภท queen ที่หลายๆคนน่าจะชอบนะครับ ถ้าพูดถึงสาย damage เนี่ย ยังไงก็คือสาย queen ซึ่งทางผมโอเคนะ เพราะว่าตอนนี้กองทัพกลุ่มบริทาเนียเนี่ยก็มีตัว queen ที่เก่งอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดกลุ่มภาคีจะมีตัว queen ที่ตีแรงๆสักตัวก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเค เรามาดูตัวใหม่อีกตัวหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อว่ามันก็ลงตู้ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวเจเรเมียสีดาวไม่ limit นักบินประเภทสายจู่โจมหรือสาย knight นะครับ โดยแน่นอนว่าตัวเจเรเมียเนี่ยจะได้หุ่นมาด้วยนะครับ ก็คือกลุ่ม อ่า มันจะเป็นหุ่นแซทเทอร์แลนด์ของกลุ่มเลือดบริสุทธิ์นะครับ ก็ตัวเดียวกับหุ่นเจเรเมียสามดาวนะครับ แต่เขามีกำชับว่าหุ่นตัวเนี้ยมันจะได้เป็นทอนฟามาเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วอ่ะไอตัวหุ่นแซทเทอร์แลนด์ของเจเรเมีย เวลาเราสุ่มได้มา เราจะสุ่มได้เป็นพวกกลุ่มเลือดบริสุทธิ์แบบปกตินี่แหละ แต่เพียงแค่ว่ามันจะเป็นถือปืนซะมากกว่านะครับ ส่วนการถือทองฟ้าเราต้องไปเก็บของไปปลดเอานะครับ แต่อันนี้ข้อมูลในเกมเขาบอกว่าจะไม่ต้องกะจะไม่ต้องอ่ายังไงนะ จะไม่ต้องทำการปลดอาวุธเลยนะครับ ก็คือได้มาปุ๊บก็คือใช้ได้เลยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้มีถือปืนนะ ก็คือเหมือนสมมติว่าอย่างเจเรเมียสามดาวคือได้แบบถือปืนถูกต้องไหม แต่ถ้าเกิดกรณีเจเรเมียสี่ดาวอาจจะได้แบบทอนฟามาเลย แต่อาจจะต้องปลดล็อกปืนแทนอะไรแบบเนี้ย โอเค ทีนี้ข้อมูลของตู้ก็มีการบอกว่าถ้าเกิดตู้ในเรื่องมันหมดเขตเนี่ย มันก็จะไปอยู่ตู้ธรรมดานะครับ ก็ เป็นตัวละครไม่ limit ก็ไม่ต้องซีไปนะครับ ก็รอดูไปก่อนก็ได้ บางทีมันก็หลุด rate มานะครับ เพียงแต่ว่าในกรณีที่มันเป็นตัว queen สี่ลุงหมายถึงเวลาสุ่มกาชานะ ก็ต้องต้องลุ้นว่าคุณจะได้เป็นโคเนเลีย หรือว่าคุณจะได้เป็นตัวของคาเรนสี่ดาวตัวใหม่นะครับ โอเค ตัวข้อมูลตัวละครก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ อืม เนื้อเรื่องครับกับแคมเปญนะ ตัวแคมเปญของบทที่หกหรือตอนที่หกเนี่ย มันจะมีเนื้อหาสำคัญหลายอย่างเลยนะ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเนื้อเรื่องย่อนะครับ โอเค เรามาพูดถึงเนื้อเรื่องย่อก่อน เนื้อเรื่องย่อเนี่ย ถ้าเกิดใครได้ดูจากที่ผมแปลในตอนล่าสุดแล้วเนี่ย ก็จะเข้าใจนะครับ ผมพยายามจะไม่พูดเนื้อหา spoil แล้วกัน เพราะว่าเนื้อเรื่องย่อมันก็ไม่ค่อย spoil เท่าไหร่ครับ โอเค ในคืนวันนั้นที่นัดไปกินข้าวกับคุณคาริสเนี่ย <coughs> ตัวดีเซลเนี่ย ได้ตัดสินใจเป็นนอนที่หลังลับของกลุ่มภาคีอัศวินดำนะครับ เนื่องจากตัวเอกน้อยใจที่อ่าคุณคาริสเนี่ยมาไม่ตามนัดนะครับ อารมณ์ประมาณนั้น ถึงแม้ว่าตัวเอกจะเข้าใจว่าคุณคาริสจะงานยุ่งก็ตามนะ แต่ก็เหมือนตัวเองรู้สึกว่าโดนหักหลัง จนเสียความรู้สึกไป ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมตัวเอกมันน้อยใจอะไรขนาดนั้น แต่เดี๋ยวผมค่อยสรุปให้ฟังแล้วกัน ต่อมาเนี่ยไอ้กลุ่มซีโร่อะหมายถึงตัวซีโร่นะ ก็กลุ่มภาคีมันเริ่มเติบโตขึ้นแล้ว เขาก็เลยมองว่าเริ่มเข้าสู่แผนการต่อไป แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเกียวโตนะครับ ก็คือการส่งหุ่นคุเรนิชิกิมานะครับ ซึ่งไม่แน่ว่าอาจจะมีการส่งตัวโซเกสึมาด้วยนะครับ เนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาดูกันนะ โดยแน่นอนว่าเนื้อเรื่องตรงเนี้ยก็จะไปต่อจากตอนที่ศูนย์เลยมั้ง อาจจะเป็นเนื้อเรื่องก่อนไปลุยตอนที่ศูนย์นะครับ ก็มาดูกันอีกทีนะ ซึ่งจะมีการปลดล็อกระดับ Extra นะครับ ก็จะเป็นการปลดล็อกระดับความยากเพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งปกติเราเล่นตามเนื้อเรื่องอ่ะ มันก็จะเป็นระดับ normal มั้ง ผมก็เดาเอานะ ถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องครบหมดแล้วไอ้ของตอนที่หกทั้ง Battle กับ Story เนี่ย มันก็จะมีการปลดล็อกระดับ Extra นะครับ ซึ่งในมุมมองผมมองว่ามันจะยากขึ้นแน่นอน แต่อาจจะได้เพชรมากกว่าเดิม หรืออาจจะได้เพชรหนึ่งร้อยเพชรเหมือนเดิม แต่ผมเชื่อว่าน่าจะประมาณสองร้อยเพชรมั้ง ผมเดานะ เพราะว่าข้อมูลมันบอกแค่นี้ โอเค ต่อมาก็จะเป็น Login Bonus Login Bonus เนี่ยก็จะเป็น Login Bonus รายวันนะครับ โดยเขาจะมีแจกเพชรทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เพชร มีให้ อ่าวันละวันละหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนั่นแหละ ตีว่าสิบวัน คุณ login ให้ครบสิบวัน คุณก็ได้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจของตอนที่หก ภารกิจตอนที่หกเนี่ยก็มีรายละเอียดแบบผ่านด่าน battle ด่านไหน ผ่านด่าน story ยังไงนะครับ ถ้าผ่านด่านตามเงื่อนไขเนี่ย คุณก็จะได้ทั้ง item อย่างเช่นพวก หนึ่งพัน เพชรซากุระไดนะครับ ก็คือเพชรสุ่มกาชา หรือเพชรเอาไว้ซื้อของนั่นแหละ แล้วก็จะมีหุ่นโซเกสึนะครับ แจกตามเรื่อง ก็คือต้องเล่นถึงเนื้อเรื่องที่เขากำหนด เราก็จะได้หุ่นตัวนี้มาฟรีๆนะครับ รวมถึงตัวจี้สีจี้ลุงสีดาวที่เอาไว้อัปเกรดพวกนักบินสีดาวได้นะครับ ก็คือ อัพ max level ของนักบินสี่ดาวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแคมเปญการเล่นเนื้อเรื่องโดยใช้ stamina เพียงแค่ครึ่งเดียว อันนี้ดีมากนะสำหรับคนที่ไม่ว่าจะเป็นนักเล่นมือใหม่ หรือว่าจะเป็นผู้เล่นมือเก่าแล้วก็ตามเนี่ย คือการเล่น story ในแต่ละครั้งของเกมเนี่ยมันใช้ stamina เยอะมาก ด่านหนึ่งประมาณ ยี่สิบ แล้วดู stamina ผมมีประมาณ เก้าสิบ กว่านะครับ เล่นประมาณ สี่ห้า ด่านก็หมดแล้วนะครับ การที่เขาให้ stamina ใช้แค่ครึ่งเดียวเนี่ย เท่ากับว่าเราจะเล่นได้ทั้งหมดประมาณ เก้า ด่าน สิบ ด่านเลยนะ แล้วก็ยัดพิซซ่าไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบด่านก็ถือว่าโอเคนะ โอเคใช้ได้อยู่ ซึ่งแคมเปญเนี่ยจะมีอยู่ถึง อ่า สองอาทิตย์นั่นแหละ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด หลังเซิร์ฟเปิดนะ แล้วก็จะมีจนถึงวันที่ เก้า เดือนสิงหาคมนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค รายละเอียดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็นั่นคือสรุป โดยย่อนะครับ ก็จะประมาณนี้ เอาจริงๆสิ่งที่ผมเงื่อนที่สุดนะ ก็คือตัวคาเรนสีดาวเนี่ย ผมรู้อยู่แล้วว่ามาชุดนี้นะครับ แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าตอนนาริตะในอนิเมะคาเรนไม่ได้ใส่ชุดนี้ มันก็จริงนะครับ แต่ผมมองว่า คาเรนที่ใส่ชุดนี้มาก่อนเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องหรือเปล่า หรืออาจจะมีการ เพิ่มตัวละครใหม่ที่หลัง อย่างเช่นตอนไปช่วยโทโด เพราะว่าปกติแล้วชุดเนี้ยมันจะต้องมาใส่ชุดตอนไปช่วย อ่าโทโดเคียวชิโร่นะครับ จากการขอร้องของกลุ่มแนวหน้าปลดปล่อยญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าตัวเกมจะเดินเรื่องไปทางไหนนะครับ ต่อมาเอาจริงๆที่ผมเงือกสุดก็คือตัวนี้ฮะไอตัวเจเรเมสีดาว ผมลืมบอกเจเรเมสีดาวอยู่ในชุดไหนรู้ป่ะ สู้จนเจียนตายนะครับ ก็คือเป็นฉากที่ตัวเจเรเมียเนี่ย น่าจะสู้กับกุเรนิชิกิ แล้วก็โดนระเบิดตุ้มนั่นแหละ ประมาณนั้น ซึ่งเกมนี้ค่อนข้างแกงเจเรเมียพอสมควรนะ เจเรเมียตัวแรกก็เป็นตัวแจกสามดาวที่ ถามว่าแกงไหมก็ไม่เชิงแกงซะทีเดียว ก็เป็นตัวอวยที่จำเป็นต้องมีในทีม จะเรียกว่าตัวอวยก็ไม่เชิง ตัว must have ที่จำเป็นต้องมีในทีมนะครับ แล้วถ้าเกิดตัวเจเรเมียสี่ดาวเนี่ย มันจะมี skill ที่ดีกว่าตัวสามดาวเนี่ย ก็โอเคนะ ก็โอเคแบบอาจจะแจกแต้มเยอะขึ้น หรืออาจจะเป็นตัวผลิตแต้มมากขึ้น แต่ทีเนี้ย ผมสนใจแค่ gimmick skill ของตัวละครมากกว่าว่ามันจะไปทางไหน ซึ่งแน่ๆ คือไอตัวกุเรนิชิกิหรือว่าตัว ไอคาเรนเนี่ย น่าจะไปทาง support กลุ่มภาคีแหละ เดานะ แต่ว่าถ้าเป็นในกรณีของเจเรเมีย ผมว่า <laughs> น่าจะไม่น่าไม่น่าจะ support กองทัพบริเตเนียนะ แต่ก็ค่อยดูกันอีกที แต่ไม่นึกเลยจะเอาฉากโดนระเบิดเนี่ย <laughs> มาแกงขนาดเนี้ยโคตรแกงอ่ะบอกเลย ผมว่าก็ โอเค เอาจริงๆผมสนใจด้านเนื้อเรื่องมากกว่านะ ที่ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยอ้าวแป๊บนึงนะ เอาใหม่อีกที โอเค ตัวเนื้อเรื่องเนี่ย มันมันก็ปูมาน่าสนใจนะ ว่า ทำไมปมอะไรที่ทำให้พระเอกคิดอย่างนี้นะครับ ตอนเนี้ยหลายคนอาจจะคิดว่าพระเอกมันน้อยใจเรื่องอะไรของมันวะ แต่ ตอนเนี้ยผมก็คิดแบบเดียวกับพวกคุณนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยผมรอดูเนื้อเรื่องก่อนว่าเขามีการอธิบายไหมอะไรไหม เพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับว่าพระเอกมันก็เป็นแค่เด็กนะครับ เด็กวัยอายุสิบหกที่อยู่ช่วงอารมณ์แปรปรวนง่ายนะครับ แล้วก็บวกกับว่าตัวพระเอกเนี่ยไม่ได้มีพ่อแม่ดูแลตั้งแต่เด็กนะครับ ก็คือ มีพ่อแม่ มีพ่อแม่ช่วงเด็กแหละ แต่ก็โดนรุกรานเมื่อเจ็ดปีก่อน พ่อแม่ตายห่าหมดนะครับ แล้วก็บวกกับไอตัวพระเอกเนี่ยมันอ่ะ ผมพูดงี้เลยนะ ตัวดีเซลเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเอกหญิงตัวเอกชายในตัวเดียวกันเลยนะ ถือว่าเป็นคนคนเดียวกันแล้วกัน โอเค ทีนี้ตัวเอกหลังจากพ่อแม่ตายแล้วเนี่ย ก็ไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ย เขาไปเจออะไรมาบ้างนะครับ จนกระทั่งตัวคาริสรับไปเลี้ยงดู กว่าคาริสรับไปเลี้ยงดู เราก็ไม่รู้ช่วงเวลาอีก เพราะว่าตัวพระเอกในตอนล่าสุดเนี่ย เขาก็บอกแค่ว่าเมื่อหลายปีก่อนตัวคาริสก็ รับไปเลี้ยงดูนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า อ่า เรายังไม่รู้ช่วงเวลาที่แน่นอนนะครับ ก็ต้องรอดูในเรื่องการอีกที อย่าเพิ่ง อ่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายว่าพระเอกมันงี่เง่า พระเอกมันน้อยใจนะครับ ถึงแม้ผมคิดไปแล้วก็เถอะ แต่เอาเป็นว่าผมจะรอดูเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ ก็เนื้อหาก็จะมีเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีฮะ บ๊ายบาย ไปละ